จิบเจ็บมาก ฮะ อ่ะช่างกล้องพอเลย สวัสดีครับผม ปุ้ย สวัสดีครับ ปัจจัยมันเทมไปล้ำอย่างละ
เอาเลย
เออ
มาอะไร จะได้กินละนี่ชัดชัดอ่ะ
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
แตกแล้วเหรอ
เราแต่เจ้าที่ไหนในถังมันเหรอ ถังแดงอ่ะ
เอานะ
อืมเอาเลย
อ่ะสวัสดีครับผมชื่อปุ้ยนะครับ
สวัสดีครับมอสครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรแข่งกิน
แข่งกินซูชิ
ซูชิเนี่ย ครับสามสิบคำคนละสิบห้าคำ แล้วก็กินโค้กคนละขวดแข่งกันใครกินหมดก่อนก็รอดไปคนที่คนแพ้ก็คือจ่ายหมดเนี่ย ง่ายๆเนาะ
เออง่ายตอนเนี้ย <laughs> หิวแล้ว
หิวยังหิวยัง หิวแล้ว
สั่นหมดแล้วตอนนี้
สั่นแล้วเหรอ จะเริ่มยังหรือว่าไง
เอาเลยดิ
เอาเลยนะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรนะน้ำมันไม่เขียวเนี่ย
มันเป็นน้ำซอสไง
น้ำ เหมือนน้ำผักเลย
น้ำซอสใส่วาซาบิ
อ๋อเออเออ มีโชยุไหมขอโชยุอีกหน่อย
ไม่มีแล้วอันเนี้ย มันเปื้อน
มันเปื้อนอะไรอ่ะ
เปื้อนในวาซาบิละ
เอาแล้วโชยุอะไรเหลือไหม
มันเปื้อนหมดละ
อ๋อเออมากินเริ่มงั้นเริ่มเลยนะครับ
แดกเลย อืม
คำใหญ่อะรู้สึกคำใหญ่
อืม
อร่อยไหม
อืม
อืมมันคำละห้าบาทสิบบาทนะ เออถูกถูกเออพอดีใช้คนละครึ่งเลยนะถึง ถึงโอเคอ่ะ
ซูชิลุงตู่
เดี๋ยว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 โดนลุงตู่แบนอ่ะ อืมสองคำ สิบห้าคำ กูสามคำมันนะ
จิ้มจิ้มด้วยเฮีย จิ้มด้วย
แล้วกูกิน wasabi ไง เนี่ย wasabi เองเป่ง wasabi เองเป่ง อืม
เป็นไงเป็นไง
โอ้น้ำตาเลย
เติมโค้ก เติมโค้กเติมโค้ก
สุดยอด
เริ่มอิ่มแล้วว่ะ สิบห้าชิ้นว่ะใครใครคิดเนี่ย เฮ้ยมึงกินมึงโกงหรือมึงกินวะเนี่ย
กูแดงเนี่ย
กูว่านะ wasabi เอาไว้ท้ายๆแล้ว เนี่ยเริ่มอิ่มแล้วว่ะ ไอ้บ้องมึงกินข้าวแล้ว มึงบอกกูเลย
กินแล้ว
อืม
มึงไม่เห็นกูลง story เหรอ
อ๋อลาบไปนะ
อืม
บ้านมึงนี่คนผ่านบ่อยนะ
อืม
บ้านมึงคนผ่านบ่อยนะ
อืม
โอ้ wasabi อ่า อยากอ้วกแล้วป่ะ เขาให้เยอะนะ
อืม
โคตรเยอะเลย
อืมอืมอืม
จะองเป้าลูก
กูหัวเราะเนี่ย มึงหัวเราะ อืมอืมไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อืม
อิ่มป่ะอิ่มไหม
อืม
ข้าวเย็นกินไหมเนี่ย อืม อ๋อครับเอออันนี้มัน ซอสนี่มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ด
มันก็ไม่เผ็ดหมดอะ
อิดเหรอเฮ้ย
ฮึดหน่อยครับฮึดหน่อยฮึดฮึดหน่อยครับฮึดฮึดหน่อย
จะให้นึก
อืมฮึดฮึดหน่อยฮึดฮึดหน่อย
ไปแกล้งเลยอะ
ลอง อืม
มาครับ
เฮ้ยอย่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อืม
เหลือกันคนละคำครับผม
น้ำตาไหลเลย โอ้
เออ
เศร้า อืม หมู เออ โอ้ทรมานยังวะ เป็นการกินทรมานที่สุดในโลกเลยแหละ พักก่อน
ให้ปุ่งเลย
หมด
อืม
โค้กหมดก็คือชนะใครหมดก่อนนะ
เฮ้ยเขียวเว้ย
<laughs> อย่าอมข้าว
ผมหาก็อยู่ห่าง
โค้กเลยขอ โค้กครับ
ทำเขาหัว โอ้นางเขาหนังเขาหัวแล้วเนาะ
ดูว่าอมข้าว
หมายกัด เออมึงกินแล้ว อิ่มอ่ะ
ข้าวข้าวเห็นมึงจะกินอยู่
ใช้พลังงานเยอะ
อ้าวมึงยอมแพ้เหรอ
ทนนะ กันเลย มึงกินได้ถ้ามึงเก่ง
แต่อดอิ่มเนี่ย เมื่อกี้แม่งเจอ wasabi กับโค้กแม่งจะตายแล้วเนี่ย ตอนนี้กูอ้างว้างมา
ตาเป็นดาว ตาเป็นดาว
มามันหมดจะได้ชนะ
จบคลิปครับผม สุดยอดครับ
โคตรอิ่ม
พิชิตวาซาบิ
<laughs> อิ่มไหมอิ่มไหม
เออ
งั้นก็พอเถอะปิดคลิปไหมโอเคงั้นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆเลยก็ขอบคุณครับ
ปิดเลย
ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มส้มเออ